หลายคนสงสัยว่าผมสอนคอร์สอะไรบ้าง คอร์สแรกที่ผมสอนเลยก็คือเรื่องของ Leadership สอนเรื่องของการสร้างผู้นำให้เป็นผู้นำว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าคุณอยากจะสร้างผู้นำอยากสื่อสาร อยากที่จะปรับ mindset ของผู้นำว่าผู้นำที่แบบเป็นเริ่มต้นทำยังไง หรือเป็นยังไงที่ดีบ้าง คุณเข้ามาเรียนสร้างผู้นำให้ผู้นำคอร์ส Leadership อันที่สองที่ผมสอนก็คือเรื่องของ TrainTheTrainer สอนวิธีการสื่อสาร สอนวิธีการสร้างคอร์ส สอนวิธีการพูดอย่างมั่นใจ สอนวิธีการส่งต่อคอร์สให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของคนได้ ผมเพิ่งสอนไปเมื่อวานนี้เองโอ้โหแบบโคตรมันน่ะนั่นคือคอร์ส TrainTheTrainer อันที่ 3 ที่ผมสอนปกติอยู่แล้วคือเรื่องของ PassionToWealth หรือปลุกไฟตัวเอง ให้คุณนั้นมีไฟในตัวเอง ให้คุณมีความชัดเจนในเป้าหมาย ก้าวข้ามความกลัว ลงมือทำเต็มร้อย หลายหลายคนเข้ามาเป็นร้อยเป็นพันคน PassionToWealth ผมสอนมาเกือบ 15 ปีแล้ว นั่นคือการปลุกพลังให้คุณมีไฟในตัวเอง ไฟในทีมงานคุณ สุดท้ายแล้วตัวใหม่ที่ผมสอนก็คือ Click Up เป็นโปรแกรมเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้ทีมงานคุณเนี่ยทำงานได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ไม่มีการตกหล่นของงาน อย่างเช่น วันนี้คุณมีเอกสารคุณจะส่งต่อยังไง หรือคุณจะควบคุมงานยังไง ให้แต่ละคนทำตาม KPI ตัวเองได้ และรู้ว่างานแต่ละคนเนี่ยทำเสร็จหรือไม่เสร็จและเสร็จเมื่อไหร่ และถ้าเกิดเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะได้สื่อสารกันได้ง่าย และไม่ให้งานมันตกหล่นนะครับ นั่นคือ Click Up เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และควบคุมงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และลดเวลาขององค์กรได้ ใน 4 ข้อนี้นี่คือ 4 อย่างที่ผมถนัดมาก ๆ เลยครับ ก็ใครอยากเรียนรู้ดูลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ